สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เรามาเช็ค เช็คพลังงานความรักนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามนะคะ เช็คดวงสถานการณ์นะ จากนี้ไปสถานการณ์ความรักนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้นะ จากนี้ไปภายในเจ็ดวันนะคะ ขอดู energy หน่อยนะ คลิปนี้เป็นแบบ random นะคะ เราจะมาดูเลยนะคะ จากนี้ไปเจ็ดวันนะคะ สถานการณ์ความรักของพวกคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างมาดูสิคะ สิ่งที่เขาคิดและจะทำต่อไปในอนาคตเร็วๆนี้กับพวกคุณนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ มันเหมือนพูดคุยตกลงที่นะคะ มีพลังงานการรอคอยนะคะ การรอคอยที่จะให้อีกฝ่ายนะคะ ที่อยู่ไกลนะคะ มี มีความชัดเจนกับเรามากขึ้นนะคะ คุณรู้สึกกำลังรอคอย มันเป็นไพ่ของการตัดสินใจคุย การตัดสินใจว่านะคะ คนของคุณจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่มั่นคง แต่มันยังมีความไม่แน่นอนนะคะ ในความรู้สึก แรนดอมนะ ของ ของคุณก็ได้นะคะ ที่ชมคลิปนี้นะคะ Energy มันเหมือนว่า เคยคุยแล้วแต่ทำไมคะ ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่มันเหมือนแบบเรากำลังรอคอยอยู่นะคะ รอคอยที่เขาจะทำอะไรไหม เมื่อไหร่เขาจะเดินทางมานะคะ เมื่อไหร่เขาจะชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนแบบ มันค่อนข้างที่เขาเรียกว่าทำให้คุณอะนะคะ เซนซิทีฟ นะ ใน energy ช่วงเนี้ย เอาง่ายๆละค่ะ เหมือนคิดมากนะ คิดมากในความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวขอดูขยายเพิ่มนะ มันเหมือนว่านะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ฝ่ายเขาอะนะคะ เหมือนอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control เขาจะต้องจัดการสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง เมื่อเขาพร้อมนะคะ เขาถึงจะเป็นคนที่ action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์ของเขาเองนะคะ และก็เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนว่า จะบอกว่าเขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองไหมก็ใช่นะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้านะคะ เราต้องไต่ตองให้ดีอะนะคะใช้ความรู้สึกของเรานะว่า ในความลังเลใจของเราอะจะไปต่อหรืออยากจะพอแค่นี้มันมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ได้ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ <laughs> สำหรับใครบางคน เวลาดูดวงความรักนะคะ หมอจะอ่านตามไพ่นะบางครั้ง energy อ่ะมันต้องอ่านตามตรงนะคะเพราะว่าบางครั้งมันไม่สามารถเป็น energy ที่บวกได้มากๆนะคะหมอบอกเลยนะนะคะเพื่อนๆที่รักนะคะเข้าใจเนาะนะคะ มันมีความเอาแต่ใจตัวเองของเขาอะอะไรที่มันเป็นความสุขของเขาที่เขามีคุณอยู่นะถ้าเขาจะคุยจะพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติดต่อสื่อสารมาบางครั้งเขาก็อาจจะยุ่งหรือเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ อยากประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็เป็นคนที่เวลาทำงานแล้วอ่ะ ไม่สามารถแบ่งความคิดของเขาอะนะคะที่จะมาแบบดูแล take care เอาใจใส่เราทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาไม่ดูแล take care ไม่เอาใจใส่อะไรแบบนี้นะคะก็เลยเหมือนว่านอยอ่ะมันเป็น energy ที่นอยน้อยเนื้อต่ำใจอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้รับไม่ได้รับความสุขอะไรประมาณนี้ไม่ได้รับแบบ energy ที่เป็นแบบ fulfill อ่ะมันไม่ไม่มันไม่มีพลังงานแบบนั้นมันเป็นพลังงานที่เหมือนว่าไม่มีความสวีทในความสัมพันธ์ช่วงเนี้ยนะคะจากนี้ไปเจ็ดวันนะคะอืมนะ อืมนะคะพวกคุณเป็นแบบอย่างนี้อยู่นะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะคะเดี๋ยวหมอขอเก็บนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า สิ่งที่เขาคิดนะคะอันนี้เป็น energy ของพวกคุณนะคะ บางครั้งนะคะ <laughs> อาจจะตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงนะคะเพราะว่าหมอเช็ค energy รวมแล้วก็อ่านตามไพ่นะถ้ามันแบบเออไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ ไม่ต้องเสียใจช่วงนี้มันอาจจะนิดนึงรอ รอให้เลย full moon ราศีกันไปก่อนแล้วก็รอ new moon ของเอ่อราศีตุลก่อนเนาะนะคะมันจะมีการปรับสมดุลหรือ balance หรือการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะของ energy พลังงานเนาะช่วงนี้มันจะเป็นใครบางคนกันนะคะจะมี energy ที่ down นะคะ down แบบลงอะนะคะแบบ energy ที่คิดเยอะคิดมากด้อยค่าตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจคิดมากคิดวนเวียนในหัวอะไรแบบนี้นะคะบางครั้งมันเหมือนมีอะไรมากวนอะมาสายสัญญาณที่มันเป็นแบบสิ่งลี้ลับพลังงานเร้นลับที่มันกวนบางครั้งคลื่นพลังงานนะคะ ถ้าใครที่ชอบดูดวงเรื่องความรักแล้วก็ไม่เคยดูคลิปจิตวิญญาณก็สามารถนะไปติดตามคลิปจิตวิญญาณของหมอแจนได้นะสำหรับเพื่อนๆหมอแจนที่แบบว่าเคยเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ชอบแต่คลิปดูดวงอะนะนะคะไปดูคลิปจิตวิญญาณบ้างเพราะว่ามันจะมีคำแนะนำ guideline ทำให้คุณอะนะคะเขาเรียกว่า จัดการ <laughs> จัดการ จัดการความรักความสัมพันธ์หรือพลังงาน energy ของคุณนะคะนะคะ ความรู้สึกนึกคิดอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเรารู้สึกนอย เรารู้สึกไม่ได้อย่างใจ ไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราคาดหวัง ทีนี้พอเราหวังเราเราไม่ได้บอกว่าอยากจะให้เขาทำนู่นทำนี่หนึ่งสองสามใช่ไหมคะ แต่เราก็นอยเองนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้บอกนอยเอง คิดเองนอยเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สไตล์เหมือนแบบคิดมากอะไรแบบนี้นะคะ อืม อยากให้ อยากให้ อยากให้แบบว่า เขาเรียกว่า สิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ เห็นไหมคะ เงินนะคะ เก็บเงินนะคะ มันเป็นเหมือนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวหมอขอเปิดสี่ใบก่อนนะ คือมันเหมือนเป็นการที่แบบเก็บเงินแต่งงานแหละก็ได้นะคะ หรือเขาต้องการความมั่นคงก่อนที่เขาจะมีความรักอะนะคะ ก็ยังเป็นคงเป็นไพ่ที่ดีนะ สิ่งที่เขาคาดหวังในอนาคตนะ energy ไพ่อะมันอาจจะมากกว่า เจ็ด วันนะคะที่รักนะ เพราะว่าไพ่ทาโร่เวลาครั้งหนึ่งนะ หนึ่งเดือนนะคะ ถ้าคุณอะมาชมคลิปนี้ตอนไหนก็ได้ที่แรนดอมนี้ แล้วคุณอ่านคลิปนี้นะคะ ก็ จากนี้ประมาณ เจ็ด วัน พลังงานคุณก็อาจจะเป็นแบบนี้ หรือก่อนหน้านี้บวกลบไป เจ็ด วันนะคะ หรืออาจจะถึง หนึ่ง เดือนได้ หรือ สาม เดือนแบบนี้นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เราต้องใจเย็น หรือรอดูช่วง นะคะ energy ใหม่ของเดือนตุลาคมนะคะ มันจะมีการ balance หรือตัดสินใจ หรือมีการปรับความเข้าใจ หรือเรากำลังจะพูดหรือเรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกอึดอัดที่ไม่กล้าพูดนะคะ จะต้องได้พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างว่านะคะ นะ เขาอาจจะแบบขอความเห็นอกเห็นใจนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ คือมันเหมือนว่าเราไม่ได้รับการเติมเต็มแหละค่ะนะคะ แต่สิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ Queen of Cup การขอโอกาสใหม่กับการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่นะคะ ทำไมคะเนี่ย มันก็เหมือนแบบเขามองไปในอนาคตไกลๆ เขาก็เหมือนว่ายังเห็นคุณมีคุณค่า ถ้างอนกันหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง หรือคุณรู้สึกเหมือนว่าไม่อยากจะรอรำคาญเบื่อบอกเลิกไปแล้วทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเขาอยากงอนง้อแหละค่ะ มันยังไม่ได้จบ มันเป็น energy ที่เหมือนแบบ เราแบบ อยากจะตัดให้ขาดแต่เราทำไมคะ เราหักด้ามพร้าด้วยเข่าไง ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย เราก็เจ็บเข่าเราอะนะคะ <laughs> สิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ เขาบอกว่าอย่างไรอะเขาก็จะ เขาเรียกว่า เขาจะต่อสู้อะนะคะ เห็นไหมคะ ให้มีคุณในความรัก ตรงนี้นะ energy ไพ่อะมันบอกชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์ คนทางไกลนะคะ ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ แล้วก็ มันเหมือนยังไม่ได้มีความชัดเจนตรงนั้นนะ คล้ายๆมันเหมือนไม่ได้ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์นะ ไพ่เล่าแบบนั้นนะคะ ไพ่เล่าแบบนั้นนะคะ นะ นะ บางสถานการณ์นะคะมันเหมือนว่า ทำไมยังไม่คอมมิตเมนต์เดี๋ยวหมอขอขยายเพิ่มนะเดี๋ยวขอถามนิดนึงทำไม ขอแปลสามขอแปลสองใบนี้ด้วยมาสิ เขาบอกว่า โอเค คือช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์ความรักที่อยู่ห่างไกลยังเรียนรู้กันน้อยนะคะ ยังเรียนรู้กันน้อยด้วยนะคะบางคนนะคะสถานการณ์นี้ยังไม่เจอกันเลยแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็งอนกันเขาก็เป็นแบบนี้แล้วเขาก็มาแล้วเขาก็หายเพราะว่ามันเหมือนเขาต้องการที่จะทำไมคะ มันเหมือนคนคนนี้จะตัดสินใจช้าถ้าตัดสินใจจริงจังแล้วเขาก็จะมีความมั่นคงให้คนรักนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะอยู่ห่างไกลรอคอยที่จะมารอคอยที่จะเดินทางนะคะ มันเหมือนสถานการณ์บอกว่า ไม่อยากใจร้อนอ่ะเขาไม่อยากผิดพลาดนะคะ เขาคิดเรื่องเกี่ยวกับเงินหรือค่าใช้จ่ายสมมุติว่าถ้าเขาตัดสินใจเลือกคุณไปเนี่ยนะคะคุณเป็นคนนั้นที่ดีพร้อมจริงๆหรือคุณอะเลือกเขาหรือยังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันเหมือนเขาแบบขอความมั่นใจมากกว่านี้นะคะรอดูอะไรแบบนี้นะระยะทางมันก็เป็นอุปสรรคกับปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ เขาอยากทำอะไรอีกคะ จริงๆมันเหมือนแบบ คือจริงๆมันเหมือนแบบว่าสถานการณ์นี้ความรักนะคะมันเหมือนว่ามันเป็นเหมือนแบบ คือความรักในอดีตหรือสถานการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนแบบ มันมีเรื่องเก่าๆของเขาหรือของ ที่มันยึดติดไว้อะที่แบบบางครั้งอะมันเหมือนว่าเขาเคยโดนหลอกไหม นะคะหมอไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องจ่ายเงินโอนเงินหรือให้เงินใช้ดูแลหรือ take care อะไรประมาณนี้เขาไม่อยากผิดพลาดอะไรแบบนี้นะคะเขาไม่อยากเศร้าเสียใจมันเหมือนคนที่เคยมีอดีต ชนะอ่าชนะเออใช่ชนะติดหลังอะแบบ ความสัมพันธ์ที่แบบ เขาก็เลยไม่อยากจะรีบว่า มันเหมือนเขาคิดแบบนี้ด้วยนะว่าคนคนนั้นรักเขาจริงไหมหรือหวังแค่เงินหรืออะไรแบบนี้แสดงว่าคนคนนี้น่าจะฐานะดีมากๆถ้าต่างชาติคนนี้นะ คือไพ่มันขึ้นเหรียญเลยอะนะคะ คือเขาคิดถึง ความรักความสัมพันธ์ที่เขาอะจะทุ่มเทให้คุณว่ารักเขาจริงๆที่ตัวเขาเป็นหรือรักที่เงินของเขาหรือ เขาจะโดนหลอกไหมมันมีความกลัวเนี่ยนะคะมันมีความกลัวและความห่างไกลเหตุการณ์ในอดีตไม่แน่ใจว่าใครมีลูกติดนะคะ นะคะ มีลูกติด ต้องรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาไม่อยากเศร้าเสียใจและเขาไม่อยากเลือกผิดมันเหมือนถ้าเลือกแล้วเขาอยากจริงจังอะ คือเหมือนอยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งยันแก่เฒ่าอ่ะแล้วคนนี้จะไม่มาหลอกเรานะเป็นแบบเนี้ยหมอเนี้ยคิดแบบเนี้ยเฮ้ยเขาว่าคิดแบบเนี้ยนะคะเขาว่าคิดแบบนี้นะ สิ่งที่เขาจะ action ไหมอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะที่หมอพูดให้คุณฟังนะ เขา action ไหม take action ไหม take action ไหมเร็วๆเนี้ย จากนี้ไปเจ็ดวันหนึ่งเดือนหรือสามเดือนหรืออะไรก็ได้เขาจะ take ไหม ขอดูหน่อยสิ จะมีการติดต่อสื่อสารคุณอะ พูดคุยนะนะเห็นไหม เดือนตุลาคืออะไรนะเมื่อกี้ที่หมอพูดไปก่อนที่จะเปิดใช่ไหมคะเนี่ย การตัดสินใจการพูดการตัดสินใจนะคะ Emperor เห็นไหมคะเนี่ยนะคะ เขาจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะการตัดสินใจ การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขาและของคุณนะคะ การคือเอาง่ายๆเลยค่ะจะได้มีการพูดคุยกัน เพื่อปรับความเข้าใจว่านะตกลงเอาอย่างไรดีอะไรแบบนี้คล้ายๆสไตล์แบบนั้นได้มีการพูดคุยนะคะ เขาจะ action อะไรไหม เห็นไหมคะเนี่ยเขาพยายามบอกว่าขอดูใจขอเรียนรู้ขอศึกษาเรียนจะ ขอดูก่อนขอเรียนรู้ขอศึกษานิสัยใจคอ เหมือนว่า ยังไม่มั่นใจนะคะยังไม่มั่นใจที่จะ commitment นะมันเป็นคล้ายๆแบบนั้นเห็นไหมคะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์การตัดสินใจแต่บางคนนะ ก็อาจจะมีการพูดเรื่องนะ การที่จะเรียนรู้หรือเริ่มเริ่มต้นนะคะนะคะความสัมพันธ์นะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ จริงๆเหมือนเขาอยากเริ่มต้นนะคนเนี้ยนะแต่เขาเหมือนมีความกลัวนะสี่ดาบมันมานะแบบคนที่อยู่แบบ ขออยู่ในรังของตัวเองขออยู่ใน safe zone ในพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย นะเหมือนแบบขอดูก่อนขอคุยก่อนให้นานกว่านี้อะไรแบบเนี้ยนะคะศึกษาอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากรีบเนี่ยเจ็ดเหรียญมันเป็นแบบดูดูนะเริ่มต้นคุยคุยศึกษานะคะ Wheel of Fortune คือ ถ้าคนคนนี้เลือกหรืออะไรเนี่ยเขาก็ทำไมคะเขาก็จะ เปิดตัวแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย คือช่วงนี้มันเหมือนเป็นแค่ดู อยู่ในตัวเลือกและทางเลือกนะคะดูดูคุยคุยด้วยนะคะ เพราะ Wheel of Fortune มันเป็น energy ของ วันเวลามันจะเป็นตัวตัดสินนะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะไม่สามารถด่วนสรุปได้เลยเขาใช้เวลาเป็นการตัดสินด้วยนะคะเขาถึงช้าเนี่ยเห็นไหมคะช้าหมดเลย เนี่ยค่ะเขาบอกว่านะคะเวลาคุยหรือติดต่อสื่อสารกับคุณน่ะมันก็เป็นความสุข คือมันเหมือนเขาชอบในไลฟ์สไตล์คุณนั่นแหละนะคะเรื่อง เขาน่าจะปลื้มคุณอะลักษณะแบบนั้นมากกว่านะเก่งทำงานเก่งมี passion มีวิสัยทัศน์แล้วก็ทำให้มีความสุขอะไรแบบเนี้ย คือเหมือนแบบ เขาอาจจะไม่ต้อง เป็นคนเก่งอะอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันเหมือนเริ่มต้นให้คุณรอก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนว่าเริ่มต้นศึกษานิสัยใจคอแต่ต้องรอก่อนในสถานการณ์แต่ก็เหมือนแบบให้ความหวังเราเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือนแบบ หวังว่าอะไรแบบมันเราจะไปกันได้อะไรประมาณนี้แบบแปดไม้มันอยู่ตรงนั้นนะคะ มันขึ้นยังขึ้นสถานการณ์รอคือรอวันที่จะพัฒนาค่ะเห็นไหมเนี่ย รอคือคุยก่อนให้คุณรอก่อนเห็นไหมคะรอที่จะมาหาเนี่ยเห็นไหมคะ จากเด็กก็กลายเป็นผู้ใหญ่เนี่ย คือมันจะต้องไปเป็นแบบสเต็ปเวลาเนี่ยมันใช้เวลาคนเนี้ยใช้เกี่ยวกับเรื่องระยะเวลา ไม่อยากแบบ ปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ เขาไม่เป็นคนปุ๊บปั๊บฉับพลันน่าจะเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกด้วยเนี่ยนะคะ มันเหมือนว่าเขาอยากจะรู้ว่ายอมรับในกันและกันได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เท่านั้น เดี๋ยวขอถามเลยนะความสัมพันธ์นี้มันติดอะไร <laughs> ติดอะไรคะติดใครคะติดอะไรคะติดอะไรจ้ามาดูสิ ติดอะไรคะช้าหรือยังไง หรือช้าหรือยังไงหรือยังไง ติดอะไรจ้าความสัมพันธ์นี้ขอดู เนี่ยเห็นไหมคะ ความมั่นคงหรือความเสียใจนะคะการติดต่อสื่อสารพูดคุยมันเป็นแค่การติดต่อสื่อสารอะนะคะต้องดูระยะอีกยาวไกลถ้าเป็นความมั่นคงหรือแต่งงานหรือเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะคือมันเหมือนเรารู้สึกดีกับใครแต่มันเป็น energy แค่แรกๆเริ่มเริ่มที่คุยกันถ้าใครสักคนหนึ่งหรือตัวเขาจะแต่งงานกับคุณก็คือก็ต้องดู ให้มีความมั่นคงและมั่นใจไม่อยากจะเสียใจอะไรแบบนี้ นะคะ ไม่อยากจะเสียใจ เขาคิดยังไง จริงๆเขาก็คิดถึงคุณนะเนี่ยนะคะ ก็อยากมาหาแหละอยาก take action แหละ ยังไม่ยังมีความไม่แน่นอนไม่มั่นใจเห็นไหมคะเพราะว่า energy เนี้ย พลังงานสิ่งที่คุณไม่มั่นใจเขาก็ไม่มั่นใจเช่นกันเพราะว่า มันเกี่ยวกับดวงดาวที่ยังเดินถอยหลังอยู่หลายดวงนะคะมันจะช้าค่ะนึกออกไหมคะคือมันช้ามันอึดอัดและมันทำให้เราอะ อยากได้คำตอบถ้าเราไม่รอเราไม่ได้คำตอบหรอกค่ะเราก็อึดอัดถึงเราได้คำตอบเราก็ยิ่งอึดอัดค่ะเพราะว่าสถานการณ์นี้เร่งอะไรไม่ได้ค่ะหมอบอกเลย คุณต้องปล่อยวางให้มันเป็นไปตามวันเวลาไม่สามารถเร่งนะคะ ยิ่งดาวเดินถอยหลังเนี่ยเร่งอะไรไม่ได้เลยค่ะ การติดต่อสื่อสารหรือการพูดจาหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ผิดหูหรือเสียเสียความรู้สึกนะคะนะคะ วิตกกังวลเนี่ยเห็นไหมคะ วิตกกังวลเนี่ยเขาก็อึดอัดก็อดทนนะ คือแบบก็เซนซิทีฟอ่ะจะทำยังไงดีเนี่ยให้มันไปข้างหน้าด้วยกันได้ ขอขยายเพิ่ม เนี่ยเห็นไหมคะ อยากจะเดินทางไป เนี่ย เขาก็อยากจะเดินทางไปนะเดี๋ยวดูสิเนี่ยหก หกดาบสิบดาบหกดาบ ก็มีความรักแหละเห็นไหมคะ The Lover เนี่ยมีความรักอยู่ แต่เขาก็กลัวความไม่แน่นอนเพราะมันห่างไกล ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ ไม่อยากใจร้อนอะ สถานการณ์นี้คุณควรทำยังไงขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะหมอขอสามใบแล้วหมอจะปิดคลิปนะ คุณต้องอดทนอย่างเดียวเลยอะคุณสเต็งมาเนี่ยอดทนเห็นไหมเนี่ย สิบเหรียญอดทน ความมั่นคง ต้องอดทนอะนะคะเนี่ยกว่าจะ สิบเหรียญ ครอบครัวการแต่งงาน ความมั่นคงเนี่ยนะทำอะไรไม่ได้เห็นไหมเมื่อกี้ที่หมอพูดไปเนี่ยไพ่ก็เปิดมาเนี่ย ถ้าขึ้นอันนี้นะโอ้โห คือแบบ ไพ่เหมือนแบบ ถ้าเราอยากจะได้คนที่ดีๆรวยหรือมั่นคงหรืออะไรเงี้ยจิตใจหรือจิตวิญญาณเราอะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้นะคะเนี่ยเห็นไหมแฮงแมนมันบอกสถานการณ์อยู่แล้วว่ารอเห็นไหมห้อยหัวขนาดเนี้ยเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนหมอพูดไปว่า ต้องรอนิวมูนช่วงตุลาเห็นไหมแล้วเมื่อกี้มันขึ้น เอ่อ ราศีตุลขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวหมอทอยลูกไอ้ไอ้ทอยลูกเต๋าให้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหมอทอยลูกเต๋าให้แป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวดูแบบโหราศาสตร์ไทยให้ด้วย ใจดีมากเลยนะวันเนี้ย <laughs> ปกติไม่เคยดูไม่เคยดูให้ไอ้นี่เลยนะไม่เคยดูให้คลิปในเพจฟรีเลยนะแรนดอมอ่ะอ่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้ อ๋อ อืม มันเป็น energy มันเหมือนแบบว่า เกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะแบบว่า มีความ เขาเรียกว่ามีความคลุมเครือมีความเอาแต่ใจในความมีความเอาแต่ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันยังไม่ชัดเจน มันยังเป็น energy ที่เขาเรียกว่า คลุมเครือนะ ลับลวงพราง คล้ายๆมันเหมือนแบบห่างไกลความสัมพันธ์ที่ดูคลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่ดูอยู่ต่างประเทศ ลึกลับปิดบังนะคะ คุณต้องเข้มแข็งนะคะ ช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์ที่รอคอย บางครั้งอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาบอกว่าให้ใช้สติปัญญาของเราเนี่ยนะคะ คิดตัดพิจารณาหรือตัดสินใจ เพราะช่วงนี้ มัน มันไปอยู่เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ มันเหมือนไม่มีคนให้การสนับสนุนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือไม่มีใครคอยช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งที่มันแบบมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่เข้าใจหรืออะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นการชะลอตัวนะคะของความสัมพันธ์น่ะ ราศีเมษนี่มีดาวราหูด้วยนะคะ มันเป็น energy ที่มันเหมือนแบบ ความปกปิด ความคลุมเครือ ความยังไม่ได้รู้คำตอบอะค่ะ มัน มันฝืนสถานการณ์ไม่ได้ และยิ่งไปตกเรือนสิบสองวินาศนะ โอ้โห ดาวพฤหัส แบบ คือมันเหมือนแบบจะได้ก็ยังไม่ได้อย่างเงี้ย เข้าใจป่ะคะ รออะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็เนี่ย แบบตรงกับไพ่อะ มันใช่เลยอะ ลูกเต๋าก็ออกมาด้วยกันเลยนะ คือเหมือนว่าที่จะราบรื่นไง ไม่มี เหมือนแบบเราจะทำอะไรสักอย่างเราเก่งนะ แต่เราไม่มีแบ็คหนุนนะ คล้ายๆแบบเนี้ยนะคะ ในความรักในความสัมพันธ์นะ คือมันเหมือนคุณไม่มีที่ปรึกษา เขาก็อาจจะด้วยเช่นกัน และบางกรณีนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องทางไกลต่างประเทศ ไม่เข้าใจยังดูคลุมเครือ เห็นไหมคะ หมอนงบอกว่าอย่าใจร้อน ใจร้อนไม่ได้ ใช้สติปัญญาคิดพิจารณานะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ อะไร เพราะว่ามันดูเหมือนแบบ มันยังไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดอะ สิ่งที่เราคาดหรืออะไรแบบเนี้ยนะ มัน มันแปลไปทำนองนั้นอะนะคะ ต้องช้าก่อนนะนะคะ เนี่ยนะ สเต็งขึ้นมาเมื่อใดก็เมื่อนั้นนะคะว่า <laughs> นะคะ มันคำว่าอดทนนะคะ ยิ่ง ยิ่งกว่านั้นนะ แต่ทีนี้ช่วงนี้บางทีเรารู้สึกเหมือนทำไมคะ สับสนอะในความรู้สึกอะ มันก็จะสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ สถานการณ์เปลี่ยนไปอะ เวลาเปลี่ยนอะ มันก็จะทำให้เราเบาลงอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้า เดี๋ยวหมอค่อยมาเปิดไพ่ให้ใหม่แล้วกันนะคะนะ เพื่อนที่รักนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ